Falling one too many times.
โอ้ยตายตายตาย โอ้
Feeling like it never ends. Back again, square one.
ไอ้เหี้ยปั้นแม่งโหดชิบหาย
Tried to leave myself behind. Looking for a better place, not to stay alone. Gain our trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies.
โหด เกิน
I was broken and isolated,
ปั้นโหดชิบหายเลยเอื้อ
but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try, 'cause this time you crossed the line.
โอ้โหโหดเกิน เยอะไม่พอยังตีแรงอีก
This time you crossed the line.
เส้นห้า ยังไม่ได้เลย แล้วเนี่ย
Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end.
ตั้งกล่องแล้ว
Now you're just a lesson learned, a slowly fading memory, so I can breathe again.
ดูดิครับ ทีมงานช่วยแก้ไขด่วนนะ
Gain our trust and you chose to break it.
ปั้นแม่งโคตรพ่อ โคตรแม่โหดเลย
Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save us, so don't try, 'cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line.
โอ้โหใครมันลากปั้นแบงบนวะ <laughs> ดีๆลากแบงในนู่น โอ้โหโหดเกินเนี่ย เยอะไม่พอแม่งตีโหดอีก ทุบแม่ทัพเราทีละหมื่นนะหาโคตรโกงเลย แรงเกินไปอ่ะ
You crossed the line. You crossed the line. This time you crossed the line.
Count to 10, and we'll be where we wanna. When you're next to me, next to me, I can't
หน่วงอีกต่างหาก
pretend. You've got me feeling like you're where I wanna be,
หน่วง หน่วงหน่วงเอื้อ
wanna be. Please don't let me go.
โอ้โห
I need you right here by my side.
โอ้ 5,000
So won't you run away with me tonight?
เหี้ยอย่างโหด โอ้โหขี้กู 9,000 ไอ้สัส เหี้ยปั้นจริงป่าวะเนี่ย โอ้โหขี้โอ้ตายตายตายโอ้ ปรับ NPC เก็บเวลแต่ NPC ในบอลนี่ อย่างกับ แม่งแดกนิวเคลียร์มาไอ้เหี้ยโหดเกิน โอ้ยอมแล้วครับ โหดขนาดนี้ไม่เล่นแล้ว มันกดช็อกไงวะ <laughs> มันโหดกว่าแพทที่แล้วอีกนะ แพทที่แล้วก็ว่าเยอะแล้วยังไม่โหดเท่าแพทนี้เลย แพทนี้โหดเกินอ่ะดูเลย เจน 5ยังไม่ได้เลย โอ้ตาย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  โอ้ยเลือดเหลือ10โอ้ยแตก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  ถ้าไม่เคลียร์นะดูมันทุบปั้นเรา ทุบปั้นทีละหมื่นอ่ะดูดิ ทีละหมื่นอ่ะ โคตรโหดเลย โอ้โหทีละหมื่น ตีอย่างแรงแต่นินจาตีปั้น 4,000 5,000 บ้าไปแล้ว ลุงเอดูด้วยนะลุงเอทำงานบ้างนะลุงเอ เดี๋ยวกลัวลงกลุ่มไอ้สัตว์มึงอย่าด่าลุงเขาดิ โอ้กัปตันแตกแล้ว ไม่ไหว หน่วงด้วยแถมไม่นี่อีกมอนโหดอีก รีทุกเดือนก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ เออรีไปเถอะ ไม่ต้องไป ปรับสมดุลอะไร คนเขาอยากชนะวอลก็ย้ายมาธรรมะหาทำ ธรรมะชนะตลอดวอลนี้ก็ถ้าอยากชนะก็ย้ายมาทำย้ายมาธรรมะ มาปรับ NPC ช่วยอย่างนี้ไม่แฟร์เลย ทำของขนาดนี้ยังโดน โคตรแรง โอ้โหมาอย่างเยอะแถมตีแรงด้วยแล้วแถมโอ้โห ไม่หมดสักทีอ่ะ ยาก ตั้งกล่องเวลกันเลยเนี่ย และแม่งโดนโคตรแรงเลยนะขนาดแดงยังโดนโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตราย NPC เนี่ย โอ้โอ้โอ้ย ขี้กูไอ้เหี้ย อย่างโหด <laughs> ไม่ กูแดงอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ย แดงอยู่แม่งทุบกูโคตรแรงเลย เกาะแตกแล้วบุกเร็ว ซัดหน้ามัน ตีมัน มัน อือหือ เอาให้แตกเอาให้แตก โอ้โหกูแตกแล้วมิว มาแล้ว โหหน่วงด้วยหน่วงด้วย เอาให้แตก แตกไปแล้ว พอวอจบแล้วเนี่ย ปั้นแตกแล้วใช่ไหม แตกแล้วเนี่ย ยังดีเลยอีก โอ้โห นอน นอนนี่แห้งกังเลยอะ เกลือนครับผม ฝากลุงเอดูด้วยนะฮะ รีทุกวันพฤหัสไปเลย ง่ายดี ไม่สนุกเลยวออย่างเงี้ย